สวัสดีครับ ชาวลัคนาแล้วก็ราศีมังกรทุกๆท่านนะครับ ก็เข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว ซึ่งคลิปนี้ อี พี นี้ก็ยังอยู่กับการพยากรณ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์อยู่นะครับ โอ้ยมาช้ามากๆก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ต้องขอบพระคุณที่ หลายๆท่านยังคงรอนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เสียเวลาเปล่าแน่นอนครับ เพราะว่าถึงจะมาช้า แต่ก็มาพร้อมกับข่าวดีๆหลายประการเลยที่จะเอามาบอกกล่าวเล่าให้กันฟัง นะ นั่นก็เพราะว่า กุมภาพันธ์นั้นก็จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของชาวมังกรหลายๆท่านเลย พระเสาร์ดาววาสนาเนี่ยกำลังเดินหน้าโยกย้ายไปอยู่ในเรือนการเงินในวันที่หนึ่งมีนาคม นะครับ ก็คือเดือนหน้า แต่ว่าเดือนนี้ทั้งดาวการงานแล้วก็ดาวสุภะหรือความสำเร็จท่านได้เดินหน้าไปก่อนแล้วนะครับ ดังนั้นกุมภาพันธ์ถึงเวลาของพวกคุณแล้วนะครับมังกร โอกาสมาฟ้าเปิดชีวิตจะรุ่งแทบฉุดไม่อยู่ หรือใครที่เคยมีอุปสรรคปัญหาอยู่ หาทางออกไม่พบนะ หาวิธีแก้ไม่เจอ ก็จะเจอทางออกจะมีวิธีแก้ไข คุณจะมีความรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันจะโล่งอกมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนผ่านไปแล้วนะครับ ต่อให้ อาจจะยังหลงเหลือปัญหาอยู่บ้างในบางภาคส่วน ก็น่าจะเริ่มมีข่าวดีๆเข้ามาเช่นกันนะครับ ทำให้ความกังวลหรือว่า ความวิตกต่างๆมันเริ่มที่จะคลายตัวลงมา แต่อย่างไรก็ตามช่วงต้นๆเดือนนะครับ ประมาณตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าอาจจะยังมีความจุกจิกอยู่บ้างกับหลายท่าน นะครับ หรือว่าความปลอดโปร่งมันอาจจะยังไม่โล่งมากนัก แต่ว่าหลังจากวันที่หกกุมภาพันธ์เป็นต้นไปดาวพระพุธเนี่ย ซึ่งเป็นดาวสุภาดาวแห่งความสำเร็จก็จะเดินหน้าเข้ามาเกื้อหนุนดวงชะตา เข้ามาอยู่เป็นผู้คู่สมพลกับ พระเสาร์ดาววาสนาในเรือนชะตานะครับ ความสำเร็จจะมีมานะ แต่ว่าอาจจะเหนื่อยอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าพระพุธนอกจากจะ มาจากเรือนสุภาแล้วท่านก็มาจากเรือนอริด้วย นะครับ ก็อาจจะ เป็นช่วงที่มีภาระเยอะนิดนึง หรือว่ามีเรื่องที่ได้แผนเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว หรือว่าวางแผนเอาไว้แล้ว ที่ต้องทำอยู่หลายอย่าง นะครับ หลายคนก็ชีพจรลงเท้าต้องได้เดินทางนะ เพราะว่าพระอาทิตย์ทับตัวเนี่ยอยู่ไม่ค่อยติดที่หรอกครับ ต้องได้เดินทาง และก็การเดินทางนั้นก็จะนำมาซึ่งโอกาสแล้วก็ลาภผลความสำเร็จของตัวคุณเองด้วย นะ พระศุกร์ดาวการงานก็เข้าไปอยู่ในเรือนการเงิน แล้วก็ดาวการเงินเองก็ไปอยู่ที่เรือนพันธุ ส่วนดาวพันธุก็ไปอยู่ที่เรือนปุตตะ หรือก็คือดาวการงานนั่นแหละครับนะ มันก็เป็นครบรอบวงโคจรในลักษณะการเชื่อมโยงส่งกำลังกันแบบนี้ โชคลาภก็จะเกิดนะ โอกาสลาภผลดีๆเนี่ยจะมีเข้ามาสู่เจ้าชะตา ทั้งเรื่องของงานเรื่องของเงินนะครับ ก็จะมีเข้ามาไม่น้อย จะมีความโชคดีในเรื่องของที่พักที่อยู่ที่อาศัย หากใครอยากจะซื้ออยากจะขายหรือว่าทำธุรกรรมใดๆก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน ที่ดินอสังหาหรือว่าทรัพย์สินทรัพย์ต่างๆเนี่ย นะครับก็จะมีโอกาสแล้วก็มีข่าวดีเข้ามามากมายแม้แต่การโยกย้ายเดินทางที่พักที่อยู่ที่อาศัยก็จะไม่เป็นปัญหาเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเจาะเรื่องการงานลงไปเพิ่มเติมกันอีกนิดหนึ่งนะครับ มังกรนั้นมีพระศุกร์เป็นดาวการงานนะแล้วก็รอบวงโคจรของพระศุกร์นั้นถือได้ว่ากุมภาพันธ์นั้นเป็นเดือนที่ดาวการงานจะเปล่งประกายออกแสงประกายพฤกษ์มากที่สุดเลย คือดาวการงานนั้นเป็นมหาอุดในหนึ่งปีเนี่ยจะมีแค่ครั้งเดียว ดังนั้นการงานเนี่ยจะพุ่งแรงที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับเออเข้ามาตั้งแต่ต้นปีเลยนะปีนี้นะครับแล้วก็จะส่งผลดีมากมายเข้ามาให้ได้พบได้เจอไม่ว่าจะหยิบจะจับหรือทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงนี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่จะมีความสำเร็จดีทั้งสิ้น ไม่ว่าจะผลักดันอะไรจะติดต่อหรือเจรจาเรื่องไหนก็ล้วนแล้วจะจะเป็นผลออกมาได้ดี หลายท่านหลายคนก็อาจจะกำลังรอโอกาสทางการงานบางอย่างอยู่หรือรอจังหวะดีๆบางอย่างอยู่ในเดือนนี้นะครับก็จะมีข่าวดีเข้ามาให้ได้ชื่นอกชื่นใจนะถึงแม้ว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีติดๆขัดๆหรือว่ามีปัญหาอยู่บ้างก็ตามแต่แต่ว่าไม่ใช่เดือนนี้นะครับเพราะว่าเดือนนี้โอกาสของพวกคุณมาแล้ว หรือใครที่เคยมีปัญหาเรื่องทุกข์ใจร้อนใจหาทางออกไม่เจอหรือ มองหาที่พึ่งไม่ได้ก็จะมีทางออกจะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออาจจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครก็ได้ที่เขามีความมั่นคงสูงกว่าคุณแล้วสามารถที่จะให้การคุ้มครองช่วยเหลือคุณได้นะครับก็จะมีเข้ามา ใครที่อยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานหรือมองหาโอกาสใหม่ๆนะครับที่มันสามารถพัฒนาไปมากกว่านี้หรือว่าดีกว่านี้นะครับมันก็มีโอกาสที่จะได้สมหวังแล้วก็สำเร็จได้ในสิ่งที่ตั้งใจ นะครับเอาละ ด้วยพระเกศที่ท่านเข้าไปรอยอยู่ในเรือนการงานนั้น งานมันก็อาจจะเยอะหน่อยเหนื่อยหน่อยนะมังกรนะหลายคนก็อาจจะได้จับงานหลายทางหรือว่า ได้รับหน้าที่อยู่หลายจุดนะครับตลอดรวมไปจนถึงงานในลักษณะอาสาที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าเรื่องทำบุญอะไรพวกนี้ก็ต้องบอกว่าถึงเหนื่อยแต่ว่าค่าตอบแทนหรือว่าผลประโยชน์มันก็ค่อนข้างที่จะมีมากมายตามมาอยู่ แต่ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับประมาณวันที่หนึ่งถึงสิบสอง สิบสามเนี่ย นะครับช่วงนี้อาจจะมีความเครียดหรือว่าความกดดันกับตัวเองอยู่นะครับหลายคนก็อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่หรอกช่วงนี้ธุระเยอะเดินทางไปนู่นมานี่บ่อยหรือว่ามี เกณฑ์การเดินทางไกลด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ สุขภาพช่วงนี้ก็อยากจะให้ถนอมสุขภาพนิดนึงนะหนึ่งถึงสิบสามเนี่ยร่างกายอาจจะ ไม่ค่อยที่จะแข็งแรงมากนักอาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายๆนะครับหรือบางทีอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า ผู้ที่ เขากำลังอุปถัมภ์คุณอยู่นั่นแหละอาจจะเป็นหัวหน้าของคุณหรือว่าเป็นเจ้านายคุณหรือใครก็ได้ที่ทำกิจกรรมทำงานร่วมกัน โดยเฉพาะเป็นผู้หญิงนะ แต่ผมก็มองว่าเป็นเรื่องของทัศนคติความคิด หรือว่าแนวคิดที่มันไม่เหมือนกันซะมากกว่าไม่ได้เป็นความขัดแย้งอะไรใหญ่โต คือบางครั้งเนี่ยเรื่องของอีโก้เรื่องของศักดิ์ศรี ถ้าเพลาๆได้ก็จะเป็นผลดีต่อตัวคุณเองมากนะครับเพราะว่า หากตัดเรื่องของทัศนคติหรือว่าเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆออกไปได้แล้วหันไปโฟกัสที่เรื่องกิจกรรมหรือว่าการงานที่มีร่วมกันต้องสนับสนุนกันเนี่ยก็มีความเกื้อกูลกันดีอยู่ยังสนับสนุนกันได้ดีอยู่ช่วยเหลือกันได้ดีอยู่ฉะนั้น ก็พยายามอย่าไปใส่ใจมากกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะไม่ถูกใจหรือว่า เพอร์เฟกต์ไปซะทุกเรื่องทุกอย่างนะครับจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเยอะเลยในตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามหรือว่าครึ่งเดือนแรกนะครับ แล้วก็พอขยับเข้ามา สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เนี่ยถึงจะเริ่มสบายอกสบายใจขึ้นในหลายๆเรื่องนะแล้วก็เริ่มที่จะมีข่าวดีเข้ามาแล้วอะไรที่เคยติดต่อเอาไว้ หรือว่ากำลังรอข่าวคราวอะไรบางอย่างอยู่ก็จะมีตอบกลับเข้ามาหรือว่ามีข่าวดีๆเข้ามาให้ได้หยิบให้ได้ยินนะครับก็จะเป็นจังหวะของ ทั้งการงานแล้วก็การเงินต่างก็จะขยับดีไปพร้อมๆกันเลยหรือใครที่ คิดว่าก่อนหน้านี้ตัวเองยังแย่อยู่ นั่นก็แสดงว่าหลังจากนี้ไปดวงมันก็จะพลิกกลับมาดีแล้วหรือแม้แต่ใครที่ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งขยับขยายเกิดความเจริญมั่นคงเติบโตขึ้นไปอีกหยิบจับอะไรก็เป็นผลนะครับก็จะมีโอกาสได้ติดต่อหรือว่าได้พูดคุยพบปะกับผู้คนมากขึ้นนะแล้วมันก็เป็นอะไรที่ดีกับตัวคุณด้วยเพราะว่า จะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือว่าได้สื่อสารในช่องทางใหม่ๆมากขึ้นด้วยและความสำเร็จเองก็จะมีเข้ามาจากคำพูดนี่แหละหรือว่ากริยาวาจาการแสดงออกนี่แหละยิ่งพระศุกร์ท่านเดินโยกย้ายเข้าไปเป็นมหาอุดแล้วก็ปทุมเกณฑ์อยู่ในตำแหน่งโยกหน้าต่อลัคนาก็คือเรือนสหัชชะนะครับโอ้ยเสน่ห์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับก็จะมีแต่คนอยากจะเข้าหานะจะมีแต่คนอยากจะเข้ามาสนับสนุนพูดคุยด้วยอยากจะผลักดันไม่ว่าจะเป็น คนรอบตัวหรือว่าเพื่อนฝูงสังคมสาย connection เครือข่าย ในวงสังคมการงานของคุณก็ตามแต่นะครับต่างก็ให้ความช่วยเหลือต่างก็ผลักดันหรือว่าหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณ หรือแม้แต่จะได้ไปเจอกับช่องทางใหม่ๆไปเจอกับผู้ที่จะเข้ามาอุปถัมภ์นะครับอาจจะไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่คอยให้การสนับสนุนผลักดันและก็ช่วยเหลือนะครับก่อให้เกิดความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่หรือว่า มีความมั่นคงและเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมในที่อยู่ที่ทำงานนะครับก็ตลอดรวมไปจนถึงญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายเองก็ตามแต่ก็ยังมีส่วนช่วยนะครับส่วนร่วมให้คุณนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาหรือให้ความช่วยเหลือทั้งในเรื่องของงานและในเรื่องของเงินเองก็ตามแต่เอาเป็นว่ากุมภาพันธ์การงานนั้น ดีเหลือหลายนะครับ อะไรที่สำคัญสำคัญ พยายามผลักดันกันในช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่กุมภามีนาช่วงนี้จะสำเร็จดี และหลายๆอย่างหลายๆช่องทางที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาในช่วงนี้นะครับ มันก็จะกลับกลายมาเป็นช่องทางสายหลักของพวกคุณได้ ในการทำมาหากินหรือว่าได้หยิบจับทำได้ไปอีกหลายปี ต้องบอกกันอย่างนี้นะครับ เอาละมาดูเรื่องของการเงินเพิ่มเติมกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ พระเกศที่โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนการงานนั้นก็เล็งไปที่ดาวการเงินที่อยู่ในเรือนพันธุ ประกอบกับพระศุกร์ที่เข้ามาอยู่ในเรือนการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นนะครับ การเงินการทองจะดีแทบจะตลอดทั้งเดือนก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ยิ่งทำก็ยิ่งได้ มีงานเข้ามาหลายทาง เงินเองก็มากับงานด้วยนะครับ ยิ่งข้ามเข้าไปช่วงปลายเดือนนะ พระศุกร์ก็เข้าไปเป็นมหาอุดอยู่กับดาวสหัชชะ ก็เป็นคู่โชคคู่ทรัพย์คู่สมบัติอีก โอ้จะมีคนอุปถัมภ์จะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆทางการเงินให้นะครับ คือเป็นเดือนที่จะหาเงินได้ง่าย จะหาเงินได้เยอะกว่าปกติ และช่องทางในการแสวงหารายได้เองก็หลากหลายมากขึ้นไปด้วย เอาเป็นว่าพอมองดูรายรับในเดือนนี้หรือว่าเม็ดเงินที่มันไหลเข้ามาในเดือนนี้ ผมว่ามังกรหลายๆท่านนะ หายเหนื่อยได้เลยนะครับ และผมก็มองว่ามันก็เป็นรางวัลของคนเก่งนั่นแหละ คุณก็สมควรที่จะได้รับมัน เพราะว่ามันก็มาจากความสามารถมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเองนะครับ โอ้ยกว่าจะได้มานะครับ ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆกันทุกๆคนนะครับ มังกรนะ ส่วนความรักนั้นนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเดือนแห่งความรักยังไงก็ตามแต่ แต่ว่าสำหรับมังกรความรักอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากขนาดนั้นนะครับ นั่นก็เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมังกรอาจจะไปให้น้ำหนักกับเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องส่วนตัวซะมากกว่านะครับ ให้เน้นไปเรื่อง อ่า ของอนาคตมากกว่าเรื่องของครอบครัว แต่ว่าพระศุกร์ดาวแห่งความรักดาวแห่งความสุขดาวแห่งความสมหวังก็เดินมีดีมีกำลังนะครับ ไปเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสหัชชะ ก็ยังคงมีผลดีในความสัมพันธ์เข้ามาอยู่ โดยเฉพาะคนมีคู่แล้วนะ ความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นมากกว่าช่วงต้นๆปีหรือว่าแม้แต่ปลายปีที่ผ่านมานะครับ มีความสมานสามัคคีกันช่วยเหลือกันดีนะครับ หรือมีเรื่องจุกจิกกันน้อยลง แถมบางคู่ก็มีโอกาสที่จะได้ของขวัญมีของฝากหรือว่ามีของกำนันบางสิ่งบางอย่างเซอร์ไพรส์ให้แก่กันด้วยนะครับ ส่วนคนโสดนั้นก็อย่างที่บอกนะ น่าจะมีเรื่องที่ไปโฟกัสมากกว่าเรื่องของความรักความใคร่อยู่ แต่ถึงกระนั้นก็น่าจะมีมิตรใหม่ๆที่พยายามจะหยิบยื่นไมตรีดีๆเข้ามาให้ ซึ่งก็ทำให้กระชุ่มกระชวยหัวใจอยู่ไม่น้อยนะครับ ยิ่ง คนที่ มีคนคบคนคุยอยู่แต่เก่าก่อนอยู่แล้วในช่วงที่ผ่านมา ก็น่าจะเป็นช่วงจังหวะดีๆนะครับ โดยเฉพาะเลยตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปก็จะได้ มีเรื่องราวดีๆร่วมกัน หรือว่าได้พูดคุยเรื่องสำคัญบางอย่าง หรือว่าสัมพันธ์นั้นมีการยกระดับมากขึ้นกว่าเดิม โดยรวมผมมองว่าปรับตัวดีแทบจะทุกเรื่องเลยนะ โดยเฉพาะงานกับเงินเนี่ย พยายามมองหาโอกาสใหม่ๆเข้าไว้นะครับ หรือพยายามเข้าไปติดต่อพบปะกับสังคมใหม่ๆมากขึ้นนะครับ แล้วก็โอกาสของคุณก็จะมากขึ้นตามไปด้วย พยายามขยับขยายอย่าอยู่กับที่นะครับ อย่าคิดในกรอบ พยายามคิดนอกกรอบเข้าไว้ มองหาอะไรใหม่ๆ ผมว่าไม่เกินมีนาหรอก น่าจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับชาวมังกร โดยเฉพาะกุมภาพันธ์ การตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญหลายๆอย่างจะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับ ก็ขอให้สำเร็จ ขอให้โชคดี ขอให้สมหวัง ขอให้ร่ำ ขอให้รวยทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ